เปิดประวัติน้ำเพชรเพชรลดาจากนางงามสู่นางนกต่ออุ้มหนุ่มจีนเรียกค่าไถ่ จากกรณีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้าแจ้งความว่าเพื่อนคือนายหวัง ชาวจีน ได้หายตัวไป โดยมีคนติดต่อกลับมาว่าถ้าโอนเงินแล้วจะปล่อยตัว กระทั่งสืบทราบว่านายหวังเคยคบหากับน้ำเพชร นางสาวเพชรลดาแสงสกุล อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งทั้งคู่คบกันมาเป็นระยะกว่า 1 ปีก่อนจะเลิกรากันไป 3 เดือนแล้วกลับมาคบกันอีกครั้ง โดยฝ่ายหญิงทราบว่านายหวังมีเงินและทรัพย์สินมาก จึงวางแผนกับแฟนใหม่พร้อมพวกรวม 6 คน จับนายหวังยัดใส่กล่องไปเรียกค่าไถ่กว่า 4 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดตำรวจจับกุมน้ำเพชร พร้อมแฟนหนุ่มใหม่ได้แล้วสำหรับประวัติของน้ำเพชรเพชรลดาแสงสกุลเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมอายุ 24 ปี เคยศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เคยเป็นผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์สุพรรณบุรี ปี 2020 แต่ก็จอดเพียงรอบระดับจังหวัดไม่ได้แม้แต่มงกุฎมาครอง ในปัจจุบันน้ำเพชรเพชรลดานอกจากจะมีอาชีพเป็นนางแบบแล้ว ยังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ก่อนตกเป็นข่าวใหญ่ถูกจับกุมดังกล่าว อย่างไรก็ตามน้ำเพชรได้โพสต์เฟซบุ๊กล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาในชุดว่ายน้ำ โดยมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงข่าวดังกล่าวอีกด้วย